โอ้ ฝันดีสมซื่อพี่น้อง มานอนแล้วก็ฝันดีสมซื่ออีหลีนอนหลับสบายแบบแอร์เย็นสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็บ่าวเตียงคำยังอยู่สะหวันนะเขตเนาะบ่าวเตียงคำมาพักอยู่ที่เฮือนพักฝันดีพี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดเลยเนาะนี่เฮือนพักฝันดีบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวเตียงคำยังอยู่สะหวันนะเขตคือมื้อนี้จะอ่าไปไปรับน้องใหม่พี่น้องแล้วก็จะพาครอบครัวพาเมียไปเลาะตลาดแล้วก็จะได้กลับแต่ว่าก็ต้องขอขอบใจทางอ่าเฮือนพักฝันดีที่เอื้ออำนวยสถานที่รับนอนของครอบครัวของพวกเราในมื้อนี้ก็ต้องขอขอบใจเพิ่นอีหลีเนาะสำหรับอ่าในการมาพักมาเช่าอยู่สะหวันนะเขตผู้ใดที่ต้องการอ่ามาพักมาเช่าอยู่สะหวันนะเขตพักได้พี่น้องสบายว่าจะมีเพียงแต่อ่าตึกที่บ่าวเตียงคำนอนเนาะที่จริงแล้วนี่พี่พี่น้องเอ้ยบ่อนจอดรถกว้างขวางขนาดโอ้พี่เฮือนพักเพิ่นสุดยอดเลยยังทางนี้อีกได้พี่น้องบ่าวเตียงคำคิดว่ามีแต่ตึกอยู่ทางทางหน้าบ่แม่นพี่น้องพี่บ่อนจอดรถจอดรางโอ้กว้างขวางสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่เฮือนพักเพิ่นจังใดก็มาพักมาเซาได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้บ่าวสอน
พี่น้องคิดว่า
on tour ไปส่งก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้ให้บ่าวสอนไปส่งก่อนเฮ้นี่เราต้องสบายดีบ่าวสอนสบายดีตอนเช้าฝันดีบ่บ่าวสอน
ฝันดีฝันดี
โอ้เดี๋ยวขอรบกวนบ่าวสอนไปส่งหน่อยหนึ่งเด้อ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
ไปไปพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถจักรไปไปเลาะนครไกรสอนมื้อนี้
ไปทางไหน
ไปออกไปเลย
เลาะตลาดก่อนเป็นหยังตลาดวายก่อนนะ
บ่ไหวบ่ไหว
โอ้ยเจ็ดโมงไปทางไหน
ซ้าย
บ่
ซ้ายซ้ายแล้วซื้อไปซอยนี่เลย
ซื้อเลยซื้อเลยบ่
ซื้อเลยดงดำดวนไปดงดำดวนบ้านดงดำดวนมาหาน้องเขยอีกพี่น้องนี่คันว่าผู้ใดอยู่สะหวันนะเขตเนาะไกลไปไกลมาพี่น้องเอิ้นไซเอิ้นหาอ่าอันนี้เป็นหาน้องเขยของบ่าวเตียงคำเนาะซื้อหาเพิ่นมันดาวคำอัดสายไฮดรอลิกเนาะเพิ่นก็จะมีการบริการอัดสายไฮดรอลิกเปลี่ยนอ่าหัวสายทุกชนิดเลยพี่น้องแปลงแอร์แปลงไดเนาะเพิ่นแปลงทุกชนิดเลยเพิ่นกำลังกวดหานเพิ่นอยู่เดี๋ยวมื้อนี้ต้องได้มายืมยืมรถน้องเขยก่อนพี่น้องเอ้ยเฮายังบ่มีรถส่วนตัวนะเฮาก็ต้องหายืมผู้นั้นยืมผู้นี้ยืมมาก่อน นี่หานเพิ่นถ้าว่าผู้ใดอยู่สวรรณเขตก็แวะมาหาหานน้องเขยบ่าวเตียงคำได้พี่น้องเดี๋ยวตอนนี้สิยืมรถเพิ่นไปฮับเมียแล้วก็ออกไปตลาดก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปกันเลยเนาะว้าวมาสบายดีโอ้เป็นอะไรนอนอยู่น้ำเอื้อยน้องสาวล่าอันนี้พี่น้อง
สบายดี นอนหลับฝันดีแต่เจ็บหลัง
น้องสาวบ่าวเตียงคำมีสองคนเดี๋ยวเราไปฮับเอื้อยก่อนบัดนี้หายืมแต่รถหมู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถเฮาบ่มี <laughs> ยืมรถหมู่ขี่ซะก่อนรถเอาก็บ่บ่เกิน เอฟ ซี ดอก เอฟ ซี สนับสนุนเฮาหลายอยู่คือสนับสนุนไปได้สนับสนุนด้วยการเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาพี่น้องตอนนี้ก็ฝากน้องสาวล่าบ่าวเตียงคำนำเด้ออ่าลาน้อยสาวโย้ยแต่บางเทื่อก็อาจจะเป็นสาวโย้ยหน้าไก่ก็บ่ฮู้แหละในตอนหน้า
เปลี่ยนนามสกุล
เปลี่ยนนามสกุลเข้ามาหน้าไก่ก่อนมากับน้องสาววันนี้ต้องขออภัยด้วยพี่น้องนะบ่ได้คัดเข็มนินิรภัยว่ามันไปไปไกลๆต้องขออนุญาตเลยไปพี่น้องบัดนี้มาฮับเอาสบายดีกันไหมลูก
สบายดีก็นี่
สบายดี
โอ้ยสบายดีฮะเนาะไป
ถ้าไปใช้ไปตลาด
ไปตลาดบ่บัดนี้
โดยได้ไหม
ร้อย
เอากระแจเพิ่น
ไป
บาสอนเอาละ
ออกแล้วอ้าวขอบใจเด้อโดยอ่ะมาพักมาเศร้าได้พี่น้องที่เฮือนพักฝันดีโอ้ฝันดีสมซื่อแล้วก็ฝันดีแห้งซุ่มเย็นอีกพี่น้องนี่เห็นบ่ซุ่มเย็นอีกนี่โอ้ทั้งซุ่มทั้งเย็นเฮือนพักฝันดีเนาะอยู่ที่สวรรค์เขตนี่พี่น้อง
ลูกตุ้มหัว
แบบอ่าสไตล์สไตล์การอ่าบริการของเพื่อนนี่ถือว่าได้เรื่องเลยพี่น้องสุดยอดบ่าวเตียงคำมาพักครั้งแรกอะติดใจละเดี๋ยวมีโอกาสหน้าบ่าวเตียงคำมาอีกพี่น้องมาพักอยู่บ้านพักเพิ่นอีก
อันนี้เอาตัวสีดำวีโว่เลย
ออกมาลายลงด้วย
เจ้าเอ้ยมาหอนแล้วแม่นบ่ตลาดวงเวียนโดย
โอ้บ่บ่คุ้งบ่เนาะ
คือบ่เอาเข้านี่เลยลุง
เอาข้าวนี่ก็ได้สิเฮ้ย
เออถอยถอยก้นเข้านี่
ป้าผู้เดียวแม่
อย่าจะสิบเอ็ดขอบทางสิได้อยู่
เออก็ได้อยู่ดอก
ได้อยู่เม็ด
เออ
ไปบาทนี่ลงเลย
เอาคันได้เตียง
สะออนเนาะไอ้ขาว
สะออน ได้แต่สะออน
สะออน
ได้แล้วบ่ลุง
เบิ่งได้เบิ่งได้ที่รถ
มา ลงมาเจอุน
เจ๊ลงมาซื้อรถ
เอ้ย
พา พาเจมามาเลือกรถให้ลุง
ลุงคือปลาโด
นี่นางละน้อยสิอยากได้เลยแบบนี้
เข้าเบิ่ง หาน พูนสุกเออบ่แม่นเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไป เลาะเบิ่ง มีทั้งสี่ประตู มีทั้ง หลายอย่างสบายดี โดย โอ้รถหลายแท้นี่เนาะสุดทางเอาขั้นใดลุง
พอดีเลยรีวิวหารถให้เพิ่นเลย
ให้เพิ่นแนะนำให้เบิ่งก่อนหานหานหยังเกาะ หานรถเฮานี่ หาน
เทพธิดาคำ
หานขายรถเทพธิดาคำทั้งสดทั้งพอดเนาะเบอร์โทรกะประมาณนั้นพี่น้องศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด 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 แปด เก้าเอ่อแล้วก็ ห้า ห้า สี่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่งเนาะหานเพิ่นอยู่สามแยกสามแยกหยังเกาะ
สามแยกวงเวียนกระบอง
วงเวียนกระบอง
โดย
อ่า
ราคาตัวนี้ปะ
วงเวียนกระบองใหญ่
ผู้ใดต้องการกะ
ราคาอยู่ตรงอยู่ห้าแสนปลาย
มาเลือกเอา
รถลายหัน
ตัวนี้นะ
ปลายกับปลายอ่อนๆเนี่ยบ่สูงบ่ได้
หลายอ่อนเด้เย็ด
ไปอ่อนๆเนาะ
ตัวนี้ด้วยค่ะ
ตัวนี้เจ็ดแสนปลายเลย
ใส่เดิมเป็นใส่เดิม ใหญ่กว่ากัน ใหญ่กว่ากับนี่ ตัวนี้ไซส์เดิมแต่ว่าโควินเหรอ บ่ตัวน่ะโควิน ตัวนี้กระเทยตัวนี้เป็นกระเทยแต่ว่าเป็นไซส์เดิม
อืม เกี่ยวกับพุกกระเทย
เอาใช้เดิมเนาะจะเดินเอา
เท่าไหร่ก่อนตอนนี้
เจ็ดแสนปลาย
เจ็ดแสนปลายปลายอ่อนๆ
ไปอ่อนๆสี่ป่ะ
ใช้เดิมบ่อ่อนมาได้ได้จะแก่นี่
ก็มาลองเบิ่งพี่น้องมารีวิวหานรถให้เพิ่น <laughs> มารีวิวหานรถให้เพิ่น
รีวิวรถรีวิวรถ
อืมนี่พี่น้อง
รีวิวรถงาม
รถเพิ่นหลากหลายเนาะอันนี้รีโวบ่
รีวิว
เบิ่งเอาเบิ่งสังเกตเบิ่งตาเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้เท่าไหร่
รถเล่รถอัน มีคันได้อีกแน่
สี่ประตูวะ
แม่นข้างในถูกบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งไปเจ๊
พาเจ๊มาเลาะได้มั้ย
<laughs>
เจ๊มาเลาะ
มา มาซื้อรถไฟฟ้า นักลงเพิ่นดีใจแล้วนะแม่เพิ่นสิซื้อรถใหม่ โอ้หลายพี่น้องเอ้ยเป็นร้านที่เพิ่นขายรถมือสอง ถ้ามาลองเบิ่ง ตัวนี้ไซส์เดิมบ่
งามเนาะตัวนี้เป็น
ไม่เข้าใจ
งามเป็นไซส์เดิม ไซส์เดิม
ตัวนี้นะ
ไซส์เดิม
ไซส์เดิมเหมือนกันเดียว
แต่ว่าตัวนี้เป็น
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
หกแสนแปด
อืม
แต่ว่าตัวนี้เป็น ตัวนั้นแหละไซส์เดิม แม่ยังมีเด็กอยู่กันเอา
เออบอกเอาไว้
เอาเสกให้คืนจนพอใจอย่างออก
เอาทีเดียวก็เป็นลูก
สีเดียวกับรถลุง
งามค่ะ
เกียร์ออโต้นะครับ
แม่เดียว
โอโต้บ่
กระปุกมีแต่ใส่เดิม
อืม
แม่มีแต่ใส่เดิมกายน่ะออโต้ แต่นั้นมีแต่ออโต้มีแต่ตัวนั้นกับตัวนั้นมันบักตัวนั้นออโต้แต่ว่าเป็นโฟวินโฟวิน
แต่ตัวนี้งามอยู่เนาะ แต่ตัวนี้กระเทย มันบ่ มันเป็นวิโก้ธรรมดาติ
แซม
แซมบ่
ที่เกี่ยวมี มันพันแล้วเขาจะแจ้ง
เขาสังเกตเบิ่งตัวใด
แม่นกับแซม
เดี๋ยวไปขายเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้อง
อ่าเกียร์ออโต้
ตัวนี้เป็นออโต้เนาะ
ออโต้
จักเนาะ
จักจักจักสามพันเนาะ
ตัวนี้
จากช่องพันห้า
ตัวนี้สองพันห้า
สองพันห้า
โอ้ยสำเนียงกระทงแหง
ใหญ่
สองพันห้า
มัน ชี้ไม่ครับ แต่นี่ มาฝากระโปรงมา
เป็นหยัง
ชื่อว่า
เอาก็เบิ่งซื่อ เดี๋ยวรอเพิ่นติดจักเบิ่ง
มันเป็นยังแบบว่าเขาเสร็จคืนก็ได้เอาเมื่อเพื่อนเลย นั่นแหละคันว่าเออเจ้าหรือว่าเจ้าขี่ลองจนพอใจเลยเจะจังเอาเมื่อหรือบอกกับเจ้าเมื่อเลยมันมีกรอบคอแขกยังมีปัญหายังเอาเขามา รถไปล่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องเบิ่งรีโวเพิ่นว่า
ไปอัดทีนึง
ลุงมักคันนี้ปะ
เจ็บเลย
มักคันนี้ค่ะฟ้านี่มักคันนี้นี่ต่อนี่ต่อ
มาเบิ่งรถให้ลุงว่าเดี๋ยวสิให้เพิ่นลองเบิ่ง
ลองบอก
แต่ครับกับสองน้องเตยกับ
เดี๋ยวให้ลุงเพิ่นลองเบิ่งเพิ่นว่าสิเลือกเบิ่งคันนี้เพิ่นว่าซั่น <laughs> ลองมึงดู รีโว
เออเย็นดี
เป็นเป็นรีโวกระเทยมันบ่ เบิ่งให้ลุงลองเบิ่ง
ครับ
โอ้ย โอ้
บ่เรื่องมันบ่มีค่าด้วยเนาะ
ใส่ตัวดี
โอ้ดี
ดี N น่ะว่างมันบ่
แม่นแล้วบ่นี่
เออ L return
โอ้บ่คือเนาะใส่แต่รถกระปุก
<laughs> พุ่นใดบนเลี้ยว ยิงไป
อันนี้ โอ้ยังยังอยู่ร้านขายรถเพิ่นอยู่ใจเมืองอะเนาะรถหลาย
รถลาย
มาจากบ้านไหนนี่
นากายแขวง
หน้าไก่
อ๋อ
คำม่วน
อืม
ไปไปชมรถตอนนั้นทางได้
<laughs> เคยไปบ่
เคยไป
ไปเถอะ
เออ
ไปตะปูตะผาโอ้เสียวแห้งดีวะ
อืม
<laughs>
คนในเมืองเนาะบ่เคยไป
เสียว เออ คือถ้าเขาเคยขับไปขับมาผัดอันนั้นเลย
โอ้คักๆครับ
จะเป็นถือว่าอยากเปลี่ยนเลขนะฮะเนาะ
บ่
จะเร่งมันเปลี่ยนเอง
<laughs> เพิ่นอยากเปลี่ยน
ลองเหยียบเบรกแล้วเบิ่ง
ได้เหยียบเบรกกับเปลี่ยนคันเร่งนั่นแหละ
เออเคยเคยเออเคยใช้อยู่แล้ว
อืม เอาพวกเรา
เอาคือเก็บไม้ก็บ่คืนเนาะขับโพดไว้ไป
มาลอง มาลองเบิ่งพี่น้อง เบิ่งได้น้ำมันโซอยู่นะฮะ
อืม
ใช่ไหมอ๋อเขาเปลี่ยนกับคันอื่นก็ได้จ้ะ
ฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกับคอมเตอร์มันจะ
เดี๋ยวแปลงให้ไว้เนาะ
อืมแปลงให้มันครบชุดนะ
อืม
ได้แล้วครับเบรกคืออยู่เลิกแต่หรือมันต้องเป็นอันนี้บ่บ่เคยขับ Vivo ไปเลย
เบรกวะ
เบรก
โอ้
มันต้องเป็นอันนี้บ่
เอาเบิ่งให้ก็ได้ตรงนี้ครับได้ดอกไปลงเลยโค้งเนี่ยโค้งยังไง
อ่ามาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องมาเฮือนแม่เฒ่าก่อน เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดมัดข้อต่อแขนให้
จักปิ้นหน้าตะเวนตกบ่ตะเวนออกอะไรเออตะเวนขึ้นเออปิ้นหน้าไปตะเวนขึ้นเลยเอาได้
ตะเวนออก ถึกแล้วบ่นี่
เอาเอาเสื้อทางหน้านี่ละวันนะแม่เฮาก็บ่จื้อแล้วนะเฮาก็ได้
แม่มันน่ะ
ตั้งสโหมันเนาะโหรถเนาะเออเอามาค้ำมาคูณนะบาทนี้ได้เฮงๆได้บาทนี้ได้ออกแม่แพ้ลูกแล้ว
มาคำมาคูณเด้ อ อืมหักลูก
เอา
ก็เลย
หัก
คุณยาย
พาเขา
ลูกสาวเด้
เด้ติบข้าวไข่แล้ววะเนาะ
เออ น้ำหอมก็เอามาพี่เหรอวะคิดเชื่อนั้น
เออ น้ำหอมเอามาคุณว่า
ก็คือว่าตัวตั้งชื่อตัวหูหลุดพุ่นไหน
เออ
เออโหรถพุ้นบอก
อืม
อ้าวแต่โหรถกับ
เออออก
โอ้
โห
มาซั่น
ตัวผู้เอาไปตั้งชื่อหูหลุดพุ่นก็เห็นตาจันโดพาเอ็ดนะครับเออเราว่าไม่มีเหือแก้วเอา
อ้าวอันนี้ก็โหรถคือเดียวอันนี้ก็ได้
ไปไส
กือด้วยนานเด้อเราว่านั้นเอา
มาเบิ่ง
เอายอดนี่ว่ะ อืม